กดเข้าไปในแดชบอร์ดมืออาชีพ หรือว่าการจัดการหรือว่าเครื่องมือแล้ว Facebook เขาจะถามมาว่าเรายังมีรายการที่ยังไม่ได้ทำอยู่ประมาณ สาม สี่ หรือ ห้า รายการ ตรงนี้เหมือนเหมือนภาพที่เปิ้ลขึ้นให้ดูนะคะ เขาจะขึ้นมาถามถ้าเรากดเข้าไปดู มือใหม่หลายคนกลัวว่าเอ๊ะถ้ากดไปอะไรยังไงเราจะเสียเงินหรือเปล่า เหมือนตัวอย่างที่เปิ้ลทำมาให้ดูนะคะเอ่อก็คือว่า ข้อแรกอะค่ะเขาจะถามว่าความคืบหน้า challenge ประจำสัปดาห์ อันนี้เรากดเข้าไปดูนะคะ เราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ เช่นเราจะไปอขอบคุณผู้ติดตาม ยังไม่ตอบคำถามเออยังไม่ตอบคอมเมนต์กี่คอมเมนต์ เราก็ไปกดตอบได้อะไรพวกนี้ไม่เสียเงินนะคะ เราไปทำได้ค่ะ ข้อที่สองเริ่มโพสต์ เพื่อทำตามเป้าหมายการสร้างโพสต์ เขาแค่กระตุ้นให้เราไปโพสต์ในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นั่นเอง ถ้าเรากดเข้าไปเราก็ไปโพสต์อาจจะโพสต์เป็นแคปชั่น ภาพนิ่งธรรมดาก็ได้ หรือว่าใส่เป็นคลิปยาวก็ได้นะคะ เป็นการที่เขากระตุ้นเรานั่นเองค่ะ ข้อถัดมาก็คือว่า การมีส่วนร่วมของคุณเพิ่มขึ้นหรือลดลง เขาก็จะแจ้งเราว่ากี่เปอร์เซ็นต์ พอเรากดเข้าไปก็จะเป็นแนวของข้อมูลเชิงลึกประจำสัปดาห์ ประจำเจ็ดวัน ยี่สิบแปด วัน เก้าสิบ วันที่เขาจะแจ้งมาให้เราดู ตรงนี้เราก็กดเข้าไปดูได้ไม่เสียเงินเหมือนกันนะคะ ข้อความที่เรายังไม่ได้ตอบกลับก็กดเข้าไปดูว่าเอ๊ะบางทีเราอาจจะหาไม่เจอ ถ้าเรากดเข้าไปตรงนี้แล้วไม่ตอบคอมเมนต์ของใครเราก็จะได้ไปคอมเมนต์เขาคืนเนาะ ทีนี้ สามข้อสุดท้ายที่เปิ้ลทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ สามข้อสุดท้ายนี้คือสิ่งที่จะทำให้เราต้องจ่ายเงินออกไปคืออะไร ข้อแรกในวงกลมนะคะก็คือ ขยายกลุ่มเป้าหมายของคุณด้วยการอยู่ในโหมดมืออาชีพ แล้วก็โปรโมทโพสต์ การโปรโมทโพสต์ boost post สร้างโฆษณา ตรงนี้คือเราเอาเงินไปให้กับ Facebook นะ ไม่ใช่ว่าเราได้เงิน เป็นการเข้าถึงผู้คนมากขึ้น อันนี้ถ้าเราไปทำสิ้นเดือนเขาก็จะหักเงินของเราจากบัญชีที่เราผูกไว้กับ Facebook นะคะ ข้อถัดมาก็คือสร้างโฆษณาเพื่อเข้าถึงคนใหม่ๆ ความหมายเดียวกันกับที่เปิ้ลพูดไปเมื่อกี้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายรับ Meta Verify ไหม ถ้าเรารับ Meta Verify เราคลิกเข้าไป จนเรียบร้อยกระบวนการนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องจ่ายเงินรายเดือนให้กับ Facebook เดือนละ สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ อันนี้คือ สาม ข้อที่อ๋อลืมบอกไปว่าข้อดีของ Meta Verify คือเขายืนยันเป็นการยืนยันตัวตนของเราเองนะคะ ว่าเราอ่ะเป็นเจ้าของ Facebook อย่างแท้จริง ถ้ามีใครมาตั้งชื่อนามสกุลหรือชื่อเฟซเหมือนเราโปรไฟล์เหมือนเรา นั่นก็คือตัวปลอม เพราะถ้าเราสมัครแล้วเราจะได้ตัวติ๊กถูกสีฟ้าหลังชื่อ Facebook ของเรา ถ้าเป็นตัวปลอมเขาจะทำไม่ได้ เพราะว่าเราคือคนแรกที่ทำเฟซชื่อนี้ หมายถึงเราเป็นเจ้าของ แต่เราก็ต้องจ่ายรายเดือนให้เขา เดือนละ สามร้อยสามสิบ บาทนะคะทุกคน มาอธิบายให้พี่ๆฟัง เผื่อใครกังวลใจว่าอุ้ยไม่กล้ากดนั่นนู่นนี่กลัวว่าเราจะเสียเงินหรือเปล่า กลัวว่าเราจะทำผิดกฎอะไรหรือเปล่า เหมือนที่เปิ้ลอธิบายไปเลยนะคะ เมื่อกี้ลองทำดูค่ะ อันไหนกดเข้าไปดูได้ เราก็ลองกดเข้าไปดู อันไหนที่สร้างโฆษณา โปรโมทโพสต์ boost post Meta Verify ตัวนี้ก็คือเป็นการที่เราเอาเงินมาให้ Facebook นั่นเอง โอเคนะคะ สู้ๆค่ะ